สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมกู้ซุปเปอร์นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ใช้รถไฟฟ้า BYD นะครับ แล้วซื้อในปีแรกๆนะครับ ซื้อปีที่ 1 กับปีที่ 2 เหมือนผมนะครับ ก็จะซื้อรถในราคาที่สูงกว่าคนอื่นนะครับอ่ะผ่านมาแล้วเราจะไม่พูดถึงนะครับ แต่ตอนนี้คือเราได้สิทธิพิเศษในการเยียวยานะครับเขาก็คือตามนี้เลยนะ ผมเปิดให้ดูนะครับพอดีน้องเซลล์นะครับ ที่ขายรถให้ผมนะครับเขาก็แนะนำดีเขาส่งข้อมูลต่างๆ นานามานะครับ เพื่อให้เราใช้สิทธิ์นะครับเห็นไหม เลเว่นะครับ charger นะครับคืออธิบายนิดนึงคือการชาร์จของเลเว่ไม่ว่าจะเป็นหน้าศูนย์บริการหรือตาม ปั๊มน้ำมันนะครับที่มีตู้เลเว่ charger นะครับก็คือสามารถใช้สิทธิ์ฟรีนะครับ แต่ต้องไปเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเช็คสิทธิ์นะครับ เบื้องต้นนะครับผมจะบอกก่อนนะครับ เราต้องเช็คสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนเห็นไหมครับนี่ อะไรนะ Plug and Charge อะไรนะครับอะไรสำหรับลูกค้านะครับที่ลงทะเบียนแล้วก็ใช้อันเดิมได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ คุณ จะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 สิงหา67 จนถึง 3 มกรานะครับ 68 นะครับ ให้ไปเช็คสิทธิ์นะครับ โอเค เช็คยังไง โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ จะมีข้อความส่งมาแบบนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับขยายนิดนึงนะฮะ โอเค มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆนะครับ ต้องเข้าไปที่ Line นะครับ ไปที่ Line ID นะครับ แล้วเรา add นะครับ เห็นไหม add Line Official คือ @share.thailand นะครับ ก็คือ add เข้าไปนะครับ นี่ตามนี้นะครับ add QR code นี้ได้เลยนะ เพื่อนๆท่านไหนแคป QR code หรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ add ไปนะครับ ก็คือ add เข้าไปเพื่อ เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาตรงขั้นตอนที่2นะครับพอเพิ่มเพื่อนเสร็จนะครับ จะมีมุมนี้นะครับ เขียนว่าเช็คสิทธิ์นะฮะ เรากดเข้าไปเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับ ว่าเราได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์นะครับ พอเราเช็คสิทธิ์เสร็จแล้วนะครับ ไปขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ ถ้าเราได้สิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่เขาก็บอกนะเห็นไหม เราก็เข้าไปเห็นไหมใน BYD Custom อะไรเนี่ยครับ แล้วก็กดนะครับ ตอนเช็คสิทธิ์เขาจะให้ใส่ นะครับ เลข VIN นะครับ หรือเลข QR code หรือเลขรหัสของเพื่อนๆสมาชิกทุกคนที่เป็นเจ้าของรถ BYD นะเข้าไปดูในแอปได้เลยนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ ก็คือตอนที่เรากดเช็คสิทธิ์นะครับ ตรงนี้ กดสีแดงนะครับ มันจะมาหน้านี้ แล้วก็ใส่เลข PIN รถอะไรประมาณนั้น VIN VIN นะครับรถนะครับ โอเค พอหลังจากเสร็จตรงนี้แล้ว
โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเข้าแอป LINE ของเรานะครับ เพื่อที่จะไป add เพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อน ของแอปOfficial คือ @share.thailand นะครับ หรือว่า LINE ของ Share EV Station นั่นเองนะครับ เข้าไปเลยนะ กดสแกนนี่ตาม QR code นี้ก็ได้นะครับ แคปไว้นะครับ ดูนะ เข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Share EV Station เห็นไหม กดเสร็จนะครับ คลิกไปนะครับ ที่ QR code นะครับ แล้วก็ add เพิ่มเพื่อนไปนะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ บวกไปเลยนะครับ นะฮะ เพิ่มเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้เป็นเพื่อนกับเขาแล้ว เราก็ต้องกดไปที่คำว่าแชทหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ผมเลื่อนลงมาข้างล่างไม่มีอะไรนะ ให้เราเข้าไปเช็คสิทธิ์นะครับ คือ add ไลน์เนี่ย เพื่อไปเช็คสิทธิ์ว่ารถของเพื่อนๆเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ของ ชาร์จฟรี0 บาทหรือเปล่านะครับ มันจะเข้าเงื่อนไขหรือไม่นั่นเองนะฮะ โอเค กดแชทเข้าไปเลยนะครับ นี่ทีนี้มันก็จะมีหน้าขึ้นมาเห็นไหม ตรงที่มันเขียนว่าตรวจสอบสิทธิ์นะครับ สีแดงๆตรงสี่เหลี่ยมนะครับ มุมขวาตรงขวามือเราจะมีนะครับคำว่าตรวจสอบสิทธิพิเศษนั่นครับ นั่นเองนะฮะ หรือว่าเราจะเลื่อนไปข้างบนก็ได้ครับ นี่มาเช็คสิทธิ์นะครับ0 บาทนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีอย่างนี้นะ ดูได้วิธีลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ สามารถดูว่าเช็คสิทธิ์ก็กดตรงนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ กดไปนะครับ มันก็จะขึ้นลิงก์ ขึ้นมาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ กดยอมรับไปนะครับ ยอมรับทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องไปเอาเลขVIN ของรถนะครับ หรือ QR code หน้ารถนะครับ หน้าจอรถ ตรงเลขไมล์นะครับ มันจะมี QR code สแกนได้เลย หรือเราก็จะพิมพ์เอาก็ได้ครับ เข้าแอป BYD ก็ได้นะครับ เพื่อนๆเข้าแอปรถของเพื่อนๆเองนะครับ มันก็จะมีเลข VIN เช่นเดียวกันนะครับ ก็นำเลขตัวนั้นที่อยู่บนหน้ารถของเรานะครับ ในแอปพลิเคชันนะครับ นี่ ก็เอาตรงนี้แหละครับ ไปใส่ ในช่องนั้นได้เลยนะฮะ พอเรา Copy หรือพิมพ์เลข VIN เสร็จเรียบร้อยกดสีเขียวทางด้านล่างนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องไปลงทะเบียนไอ้ Plug and Share อีกรอบนึงนะครับ เพื่อรับสิทธิ์แต่ต่อมาตรงนี้นะครับ ผมจะให้กดไปที่ สีเขียวๆนะครับ ขาวเขียวที่เขียนว่าดำเนินการต่อนะครับ เราจะกดไปที่ดำเนินการต่อก่อนนะครับ ยังไม่ต้องกดไปคำว่าลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปลงตอนที่อยู่หน้าเครื่องก็ได้ครับ เพราะส่วนใหญ่ในคลิปหรือว่าวิดีโอของทางเลเวเขาแนะนำให้ไปกดตรงนู้นนะครับ และหลังจากผมกดดำเนินการสีเขียวไปเมื่อกี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าหมายเลข VIN นี้เข้าเงื่อนไขลูกค้ากลุ่มที่ 1 ก็คือสามารถได้รับสิทธิ์นั่นเองนะครับ เห็นไหมได้รับสิทธิ์ราคาชาร์จ0 บาทต่อหน่วยตั้งแต่ 1 สิงหาจนถึง 3 มกรานะครับ เขาก็ให้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเช็คสิทธิ์ว่าถ้าคุณมีสีเขียวเครื่องหมายถูกว่าหมายเลขคุณได้เข้าเงื่อนไข แล้วก็ได้รับสิทธิ์ชาร์จ0 บาทนะครับ ผมแคปไว้ดูนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าเราได้สิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดแอปของ ReverSharger หรือว่าแอปที่เราจะใช้ชาร์จหรือสแกน QR code จ่ายเงินนะครับของแอป BYD หรือ ReverSharger นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผม จะสลับไปตรงนู้นนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดกันนะครับ อันนี้ก็คือเขาโฆษณานะครับ ลูกค้ากลุ่มที่1ในการเยียวยาอะไรเขาก็เป็นโฆษณาของเขานะครับ โอเค เรามาที่ ดาวน์โหลดแอปนะครับ เพื่อนๆเข้าตรงไหนก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดแอปค้นหานะครับ พิมพ์ค้นหา ว่า ReverSharger นะครับ แอปมันจะเป็นสีดำๆนะฮะ แล้วก็มีตัว R อยู่นะครับ มาพิมพ์กันไปนะครับ พิมพ์ว่า ReverSharger นะครับ เดี๋ยว search นะครับ พิมพ์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะฮะ E V E R อันนี้ครับเอาขึ้นละอันแรกเลยนะครับ ReverSharger อันบนสุดนะครับ ผมเจอแล้วนะครับ ผมก็จะกดเข้าไปเลยนะนี่ แล้วก็อันที่2นะครับ อันแรกไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นโลโก้ดำๆนะครับ แล้วก็มีขีดๆนะครับ อันที่2นะครับ นี่ เดี๋ยวเรากดรับติดตั้งเลยนะครับ ถ้าใครมีแล้วก็ล็อกอินรอได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็โหลดตามผมไปนะครับ โหลดแป๊บเดียวนะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดก่อนนะฮะ หลังจากที่กดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใครที่เคยสมัครสมาชิกแล้วล็อกอินได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครสมาชิกทำตามผมนะ ผมจะบอกไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับ โอเค กดเปิดเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ เปิดแอปขึ้นมาครั้งแรกนะครับ จำไว้นะครับ สมัครก่อนนะครับ สมัครID ก็เหมือนเราเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นอะไรก็ตามที่เปิดมาครั้งแรกนะครับ เราต้องสมัครสมาชิกตรงข้างล่างเนี่ยครับคำว่าสมัครสมาชิกกดเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวไปพิมพ์ชื่อจริงนามสกุลจริงใส่อีเมลอะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ไม่ต้องพิมพ์ตามผมชื่อเพื่อนๆเอาเองนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่าพิมพ์ชื่ออะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วก็ไปกรอกอีเมล แล้วก็ไปรอยืนยันรหัสในอีเมลให้เสร็จสรรพนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าผมสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สมัครเสร็จกลับมาที่หน้านี้อีกครั้งนะครับ ล็อกอินด้วยอีเมลที่เพื่อนๆสมัครไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจำให้ได้นะ เปิดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาจะมีข้อความส่งไปในอีเมลที่เพื่อนๆได้ทำการสมัครเอาไว้ เขาจะส่งอีเมลไปนะครับ เพื่อนๆไปตรวจสอบในลิงก์อีเมลนะครับ กดลิงก์ตรวจสอบหรือใครเช่นผมนะ ผมเปิดคนละเครื่องกันนะครับ ผมก็จะกดนะครับ รับอีเมลหรือเปิดอีเมลนะครับ แล้วก็คำว่ากรอกรหัสนะฮะนี่เราจะมีคำว่ากรอกรหัสนะครับ เห็นไหมกรอกรหัส เข้าระบบนะครับ เขาส่งมาทางอีเมลใช่ไหม แล้วก็รหัสที่เขาส่งมาทางอีเมลมากรอกในนี้เลยนะครับ กรอกแล้วก็กดสีดำๆนะครับ คือ submit คือเพื่อไปต่อนะ ผมกรอกก่อนนะครับ ใส่รหัสที่เขาส่งมาในอีเมลนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ กดตามแล้วก็ submit นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะ สมัครเสร็จนะครับ แล้วก็มากดเข้าระบบแล้วเขาจะส่งรหัสผ่านเข้ามาให้เราทุกครั้งนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ เปิดนะครับ เราอนุญาตนะครับ อนุญาตให้แอป ถ้าแอปถามอะไรเราก็อนุญาตอย่างเดียวนะครับ โอเค นี่คือหน้าตาหลักเลยนะ เปิดมาปุ๊บจะมีตรงนี้คำว่าหน้าหลักนะครับ ก็เป็นพิกัดของเรานั่นเองนะครับ เป็นพิกัด location ที่เราอยู่มือถือของเราอยู่นั่นเองนะครับ ว่าเราจะได้หาว่ามีศูนย์ให้บริการอยู่ตรงไหน มีปั๊มหรือมีสาขาตู้ชาร์จอยู่ตรงไหน เราก็คือมาดูจากหน้าเมนูนี้นะครับ อันนี้ขวาสุดมือผมก็คือตั้งค่านะครับ เมนูตั้งค่า แล้วเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อนะครับ หลังจากนี้นะครับ คือเราต้องเข้าไปนะครับ อันนี้คือผมดูนะคำว่าค้นหาเราจะเห็นอะไร ค้นหาเราก็จะดู สถานีหรือตู้ชาร์จที่ใกล้เราที่สุดมันจะขึ้นมาโชว์นะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยโชว์ว่า 3 กิโลนะครับ อันที่ 2 6 กิโลเนี่ยเพื่อนๆก็ไล่ดูนะฮะ อันไหนเป็นศูนย์บริการ BYD ก็จะเป็นโลโก้สีแดงนะครับ อันไหนที่เป็นปั๊มเชลนะครับ ก็คือปั๊มน้ำมันทั่วไปนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ของเขาบอกนะห่างเราเท่าไหร่นะ ใช้หัวชาร์จได้ขนาดไหน แล้วปั๊มหรือสถานีแต่ละที่ศูนย์บริการแต่ละที่เปิดปิดเวลากี่โมงนะครับ มันก็มีนะครับ แล้วเราไปดูเส้นทางก็ได้นะครับ จะดูเส้นทางซ้ายมือขวามือนี่คือเอาไปสแกน QR code ปกติเราจะต้องผูกบัตรนะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิต บัตรอะไรก็ตามผูกเพื่อจะให้เขาหักเงินนะครับ หลังจากที่เราใช้ชาร์จแล้วเขาจะต้องมีที่ที่หักเงินนะครับ แต่ในขั้นตอนนี้ผมจะยังไม่ทำนะครับ เพราะผมจะไปใช้สิทธิ์ฟรีนะครับ เพื่อเพื่อนๆได้เห็นนะครับ อันนี้คือกดอีกฝั่งหนึ่งก็คือแผนที่นะครับ เพื่อจะให้มันดูว่าให้เรารู้ว่าไปหาตู้ชาร์จยังไงนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่แล้วพอมาตรงคำว่า wallet นะครับ wallet นะครับ การครั้งแรกเราต้องเข้ามาที่ wallet ก่อนก็ได้นะครับ เปิดใช้งาน เปิดใช้สิทธิ์นะครับ เปิดเพื่อเราจะลงทะเบียนเลข VIN นะครับ นี่มันจะขึ้นมาเห็นไหมมันจะมีระบุรหัสสิทธิพิเศษและหรือ VIN นะครับ เราก็กดตรงข้างล่างที่เป็น VIN ถูกไหมครับ เราก็นำเลข VIN ของเรามาใส่เข้าไปนะครับ ทั้ง 17 หลัก พอใส่เสร็จมันจะเป็นการเปิดแต่ยังใช้งานไม่ได้นะครับ มันก็ยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ พอเราใส่เข้าไปมันจะเป็นการ activate เหมือนว่าให้รู้ว่า VIN เนี้ยรถเนี้ยรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรสีอะไรแค่นั้นเองครับ มันจะอยู่ในแอป แต่เรายังไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์การใช้ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำที่ตู้นะครับ หรือ ใครทำเป็นก็ไปสามารถทำที่ www ของเขาก็ได้ Plug and Share อะไรนั่นนะครับ เพื่อ
นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือวิธีที่เราจะต้องไปทำใน Wallet ให้มันมีโลโก้ ถ้าทำสำเร็จมันจะขึ้นสีดำๆแบบนี้นะครับ ตรงคำว่า Wallet จะมีเลเวลแล้วก็มีโลโก้สีดำๆแปลว่าใช้ฟรีได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปทำด้วยครับ
มาถึงขั้นตอนนี้เราก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ คือเราตรวจสอบสิทธิ์แล้วใน LINE นะครับ แล้วก็มาสมัครนะครับใน ReverSharger เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเราต้องไป Activate 1 ครั้งที่หน้าตู้จริงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคลิปหน้ามันยาวเกินไปคลิปหน้าแบบทำเต็มๆเรียวๆเลยนะครับ
เช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย